นะครับเราก็ได้มาอยู่เรืออีกเรือลำเดิมอีกแล้วนะครับเรืออะไรวะ ชื่อขี้หีบเอ้า
เอา เล่นไหมเล่นไหม
เอา ชิบหายแล้ว
ตายเฉย
ไอ้
ข้าวหรือแต่ข้าว
ข้าพวกนี้โอ้โหเสียงเอง ตายกับระเบิดครับ
โดนข่าวโดนยิง ยิงเลย
มันปาระเบิดแล้วฆ่าตัวตายหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยลูกเรือ
โอ้โห
เฮ้ย
เสียแต้มฟรีหนึ่งแต้มเลย
กดบี
เสียเฮ้ยฝั่งซ้ายฝั่งซ้าย
ยิงเลยยิงเลย
แป๊บแป๊บ ยังไม่ได้ที่นี่แหละ
ยิงยิงยิงไปใหญ่
พง โดน
มาช่วยบอก
จอห์นวิกแป๊บหนึ่งจอห์นวิก
ขวาครับ
ขอใส่นะ
เดี๋ยวเตรียมยิงนะเดี๋ยวผมต่อยอีกทีนึง
ยัด ยัด อี
ยิงเลยยิงเลย
นี่เขามาใกล้แล้วแป๊บหนึ่งกับตัน
ปืนใหญ่ขวายิงเลย
อ้าวไม่ทัน ตันเอียงให้หน่อย เอียงเอียงนี่แหละ ป้อง
เติม พักเติมกระสุนก่อน
โดนไหมโดนยังโดนอีกสุดยอดเมื่อกี้กะว่าจะไม่โดนแล้วเนี่ย
เพิ่งยิงรอ
อี กล่อง supply ก่อน supply หมด
รอก่อนขับอ้อม
สะพายหน่อยสะพาย
โอเค แล้วตรงนี้มันโอ้ ดงศัตรูเลยครับ เดี๋ยวตรงนี้ยิงไม่ได้ครับเรือโจรสลัดมาขวางอยู่ ถอยหน่อยสิเพื่อน เฮ้ยข้างหลังยิงได้อยู่ แป๊บแป๊บ
ก่อนนะ
รอก่อนรอก่อน
ใจเย็นนะ
จ้ะ สโลลี่แล้วเนี่ยกลับซ้ายกลับซ้ายเอามาขวางอีก เฮ้ยจะเห็นแล้วจะเห็นแล้วอีกนิดนึง จะเห็นมาแล้ว โอ้ย แม่งโดนกูคนเดียวด้วย อีหอยหลอด เยสเซโน
ใกล้ยิงเลยนะ
นะ ฝั่งไหนบ้าง จะอุ้ย ซ่อมก่อนซ่อมก่อน
เตรียมปืนใหญ่ขวานะ
ปืนใหญ่ขวา เตรียมแล้วไม่ใช่นี่พวกเดียวกันนี่ว่า
กดเลยขวา
เฮ้ยเรือมันจะจมแล้วนี่ว่านั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ อีกนิดกับตัน นิดนึง จุด พง
ปั๊มน้ำหน่อยดิปั๊มน้ำ
โดน ไม่ตายกันแล้ว <laughs> มันไม่ตายกันเลยอ่ะยิงโดนตั้ง 3-4 นัดแล้ว
ปืนใหญ่ข้างหน้า
รู้สึกว่าโชคเรื่องการยิงโดนคนนี่จะแห้วแป้วหน่อยนะครับ
เรือเนี่ย
ซ้ายหรือขวากับด้านขวาโอเค ขวาพร้อมแล้วกัปตัน ขวาอีกนิดกัปตัน อีกนิดกัปตันกัปตันแม่ง
เตรียมปืนใหญ่ซ้ายนะ
เอา เตรียมแล้ว
ปืนใหญ่ซ้ายนะ
เตรียมแล้ว จุด โป่งโดนเดี๋ยวตายหนึ่งเอื้อ แม่งเอ้ยจะกะว่าจะไปดื่มเหล้าไม่ทันครับโดนซะก่อน ซ่อมก่อนซ่อมก่อน เออทัน จุด ปงโดนไม่ตายเออไม่ตาย <laughs> ไม่ตายเลย ไม่ตายก็ไม่ตาย จะยิงจนกว่าจะตายเลย จะเสยตูดมันเหรอ อุ้ยเดี๋ยว เนี่ยครับดูดิอะไรวะคนลำเอียงโชคชะตาทำไมท่านถึงลำเอียงกับข้าอย่างนี้ ทำไมข้ายิงแล้วมันไม่โดน มันยิงทีแม่งโดนเอาโดนเอา โคตรโหดเลยครับได้หนึ่งตายสาม ไม่ทันแล้วครับ เขาก็จากไป เดี๋ยวมีเสียอีกไหม ไม่เสียแล้ว โหลดก่อนโหลดก่อนโหลดดินปืนเดี๋ยวตรงนี้ยัด เตรียมยัดเลย เรือแป๊บนึง
เดี๋ยวเตรียมยิงฝั่งครับ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ผมกลับหนีมันก่อน ครับรอบเรือ
ซ่อมเรือก่อน ตรงนี้โอเคซ่อมไม่อยู่ จุด
เตรียมยิงปืนใหญ่ขวานะฮะ
ยิงเลยไม่โดน ไม่โดน <laughs> จะแย่งใช้ซะหน่อย
ยิงเลย
เอากล่อง supply หมด
ยิงปืนใหญ่ขวา
โอ้ ขอวางก่อน ดื่ม
เราไทยอ่ะ
ปุ๊บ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  ดื่ม เดี๋ยวอีก โอ้ย โอเครอด
เตรียมยิงปืนใหญ่ซ้ายนะ
ใหญ่ซ้าย แป๊บหนึ่งเรือจมก่อนที่จะได้ยิงไหมเนี่ย ดูซะก่อนครับความอนาถ
เตรียมปืนใหญ่ซ้ายนะ
คุณจุดยิงก่อนเลย ตายหนึ่ง กว่าจะโดนนะเนี่ย
ยิงเลยยิงเลยยิงเลย
ผมรู้สึกว่ายิงใกล้ๆผมยิงไม่โดนนะครับยิงไกลๆแม่งเสือกโดนก็เลย ยิงไม่รอด ไอ้ฟันนี่นี่มันยิงโดนบ่อยไปแล้วผมว่านะเองจะแม่นไปไหน โชคชะตานำพาเราตายใช่ไหมเนี่ย ซ่อมเรือก่อนนะ กล่อง supply เอาออกด้วยปั๊มน้ำออกด้วย อย่ามาขวางตรงนี้สิเฮ้ยนาย เดี๋ยวกล่อง supply เอาไม่ได้เพราะแม่งจะจมแล้ว
ใหญ่
อ๋อเสียด้านหน้าโอเคซ่อมก่อนซ่อมก่อน
มันจะงัดเรือเรากลับนี้ก่อน
จะรอดไหมวะเนี่ย โอ้ยเอาแล้วโดนแล้ว ผู้ยิงปืนใหญ่ใส่ไปก่อนปืนระเบิดนี่ตายหนึ่งเว้ยยังตายด้วย <laughs> ยิงระเบิดเข้าไปในเรือแม่งตายหนึ่งด้วย โอ้โห ยิงมั่วๆโง่ๆเนี่ยโดนอีกโอเคครับตอนนี้เรือเราจมไปแล้วครับ เรามีดวงเรื่องความมั่วนะครับก็คือยิงไกลๆแม่งโดนแล้วก็ตายอะไรงั้นยิงใกล้ๆไม่โดนครับแล้วก็ไม่ตายด้วย เฮ้ยปวดหัว สะพายโอเคพร้อมปืนใหญ่ยังไม่พร้อม ไหนดูซิอันไหนยังไม่ได้เติม ตรงนู้นข้างใน
เหี้ยนี่ใครวะ
ยัด แป๊บนึงต้องยัดให้พร้อมครับ ยัด ยัดโอเคดัน เราต้องใส่แก๊ปสักนัดหนึ่งด้วยนะครับใส่แก๊ปเข้าไปใน ตัวปืนใหญ่เนี่ยนะครับเผื่อว่ามันเข้ามาใกล้ๆจะได้ยิง ฝั่งนู้นเนี่ยเยอะเลย ทีมเราโดนสกรรมอยู่เยอะเลยครับ โดนลุมสกรรม เฮ้ยแต่ว่าโจรสลัดกำลังนำอยู่ครับ โป้ง เผื่อโดน ไม่โดน ยัด ยัด อี
ใหญ่ซ้ายยิงได้ใหญ่ซ้ายยิงได้
จุด ยิง กล่องสะพายหมด โดนดังปั้งเลยเมื่อกี้ เติมแล้วโอเค ยิงอันนี้ไปพังก่อนแล้วกันครับ ปั้ง เล็กๆเสียงเล็กๆของหัวใจ โดนไหม ยิงไปก่อนนะครับชะลอความแก่ ไม่โดนครับ ที่ไม่โดนเพราะมองไม่เห็นด้วยครับพร้อมกับระยะที่โคตรไกล เลยไม่โดน ไม่ยิงดีกว่าเว้ย ปืนใหญ่นี่ก็ใช้ได้ดีเนี่ย <laughs> ไอ้ปืนระเบิดเนี่ย ปืนระเบิดเนี่ยโคตรฮาแม่งยิงมั่วๆโดนด้วย หำครับหำหำเอ้ยขำ เฮ้ย
แม่ปืนออกซ้าย
ตรงนี้ไม่เติมแล้วครับ โอเค เขาไปใกล้แล้วตรงนู้นนี่แน่ นี่แน่
ยิงก่อนยิงก่อน
ทีมเราได้เท่าไหร่แล้ว102กับ42ทีมเราชนะแน่นอนนะ confirm เลยเนี่ย เว้นแต่ว่ามันโคตรหักมุม เดี๋ยวแม่งก็พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสได้เดี๋ยว แต่คงไม่นะมั้ง40กับ101เนี่ย ห่างตั้งเยอะ ตรงนู้นเห็นแสงระยิบระยับไกลๆอ่ะอ้าวเล็งไม่ถึงตรงนี้ด้วยตรงนี้ด้วยนี่แน่ แป้งไหมแป้งไหม ไม่โดน โดนไหม ทำไมเรือมันอยู่ไกลกันจังครับหรือว่าเรือเราสปาวไกลเอง เรือเราน่าจะสปาวไกลเองมากกว่าเนี่ย ซ่อมซะดูโก้ โอ้ยอย่างนี้ต้องเมากันก่อนครับ เมากันก่อน ปึ๊บ
ต้องเอาปืนใหญ่เล็งลองยิง
ปืนใหญ่เล็งเหรอ ไม่อะเมื่อกี้เล็งอยู่โดนยิงตายเลยอะ เล็งค้างไม่โดนยิง ตูจะเล็งก็ต่อเมื่อพร้อมเท่านั้นแหละ นะครับไม่เอาแล้ว นะครับผมไม่ไปยืนเล็งแล้วแหละ เมื่อกี้ยืนเล็งอยู่ตายคนเดียวด้วยครับโคตรเปล่าเปลี่ยวและเงียบเหงาหัวใจ เอ๊ะ เรือมันไม่เห็นเลยเว้ย มันอยู่ฝั่งนู้นกันหมดเลยอ่ะ แล้วนี่กัปตันทำไมถึงขับออกมาครับเนี่ย เฮ้ยเข้ามาใกล้แล้วเข้ามาใกล้แล้ว เข้ามาใกล้ลำนึงแล้ว เตรียมพร้อม จุด ปง โดน ไม่ตายกัน ดัน อึส อึส อี ตันเอ้ยตรงนี้กัปตันเอียวให้แล้ว
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
พอแล้วแหละ ฝั่งขวาฝั่งขวา
ขวาก่อนเนี่ย
กัปตัน ตันเร็วกัปตัน จะถึงตูดมันแล้วเอา อ๋อโอเคกัปตันจะเอี่ยวข้างให้ เอาเว้ย เอาเว้ย ไกลแล้วเว้ย เฮ้ยจะชนหรือเปล่าวะ ถ้าชนนี่ยิงไม่ค่อยโดนนะ ชนยิงไม่ค่อยอ้าวไม่ทันได้ชนยังไม่ทันได้ยิงเลย เฮ้ยจบซะก่อนเย็ดเท่ยิงปืนใหญ่ไปก่อนเอาตายหนึ่งด้วย เฮ้ยปืนระเบิดนี่ดีเนี่ยพวกเมื่อกี้มันขึ้นตายหนึ่งด้วย ยิงปิดฉากไอ้ปืนระเบิดนี่ผมว่าฮาดีนะ โอกาสโดนนี่โคตรสูงเลย เนี่ยได้4ตาย5ขาดทุนหน่อย ส่วนใหญ่ตายกับปืนใหญ่นะครับไม่ได้ตายกับอะไรเลย มีตอนเช้าซะบ้าง ส่วนใหญ่มันจะมีแต่ตอนกลางคืนนะครับ โอเคขวาขวา เขาเลี้ยวขวาให้นะฮะตอนนี้สกอร์เท่ากันอยู่นะครับ ตรงนู้นบวกกันแล้ว เราเข้าไปขนาบข้างเลยแล้วก็ซ้ำครับซ้ำ Welcome to Black Pearl
นั่นน่ะเห็นไหมเรือมันอ่ะเรือใหญ่มันอ่ะเห็นไหมฝั่งซ้าย
เหรองั้นตัวเป็นแจ็คสเปโร่แล้วถ้างั้น
ยิงกันเปล่ายิงกันเปล่า
นี่แหละนี่แหละนี่แหละ โดนด้วยโดนเรือแม่ครับ ชิบหายแล้วแป๊บนึง reload ก่อน reload ก่อน reload เรือแม่ไม่แอบ เรือแม่ของฝ่ายศัตรูนะ ตันเอียวหน่อย เอากัปตันอ้อมไปไหนอ่ะ น่าจะขับอ้อมเกาะครับอ้อมเกาะเราไปฝั่งโน้น เอ๊แล้วเรือแม่มันอยู่ไหนวะเนี่ย เมื่อกี้เรายิงโดนเรือแม่ใช่เปล่าแม่ของฝ่ายทหารเรือ ไม่รู้เหมือนกันนะครับเมื่อกี้ นู่น โอ้โอ้โอ้ เลือดพุ่งข้างใน
กัปตันตัวแตก
กัปตันตัวแตก ตายแล้วเองไม่ฮิวก่อนเหรอเฮ้ย เอาเรียบร้อย กัปตันตัวแตก ใครพูดว่าให้โคตรขำ ไปขวาขวา ขวาพร้อมขวาพร้อมขวาเตรียมพร้อม อ้าวไปซะแล้ว
แยกขวาแยกขวา
อ๋อยังโอเค กัปตันบอกขออีกสักทีอ่ะ โดนไหมโดน <laughs> ยังจะโดนอีกนะตอนแรกผมก็ไม่หวังแล้วแหละยังโดนอีก นะ มีไหม มีบ้างไหม ไหนดูซิ ปืนนี้มีโอกาสเจอครับโอกาสจ้าเราเฝ้าปืนนี้ไว้เลย จะเห็นแล้วจะพ้นเกาะแล้วจะอ้าว เดี๋ยว ไม่เฝ้าดีกว่าครับเคยเฝ้าแล้วก็ตายกับการเฝ้าเนี่ยครับตายคนเดียวด้วยนะครับโคตรเหงาเลย ตายคนเดียวเปล่าเปลี่ยวมาก เฮ้ยหายไปกันหมดวะ นู่นนี่แน่ ยิงก่อนเอ้ยมันไปไวต้องยิงสกัดหน้าหน่อย นี่แน่ ยิงหลังเกาะเลยแม่งโดนอีกนี่ฮาให้ จม ไปดูสิ ทีมเราทำดีอยู่ครับตอนนี้เรือฝ่ายทหารเรือจม นะครับจมรัวๆ เรือแม่แอบอยู่ ไปเรือลำเล็กลำเล็กจ้า โดน
ใหญ่ใหญ่ตาย
เดี๋ยวเอี่ยวเร็วไป
ตาย
เอี่ยวให้เอี่ยวให้เอี่ยวอีกหน่อย ไม่ยิงแม่งละ จะชนเกาะเหรอ เนี่ยครับ เตรียมพร้อมไหม ตอนนี้120กับ162สกอร์กำลังดีครับ เฮ้ยมันเข้ามาใกล้แล้วจะชนแล้วจะบวกแล้ว
เฮ้ยเอาเรือนี่มา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พงเอาไม่โดน ระยะเผาขนเลยเนี่ย ฝากเอาไว้หนึ่งนัด ไม่โดนครับ ฝากระเบิดเอาไว้จ้า ปืนกลหมดแล้วนะครับ ปืนกลยิงได้2 นัดเท่านั้นแหละ เหลือแต่ปืนพกแล้วคราวนี้ บรรลัยแล้ว ตรงนี้ reload ก่อน ยิงแบบระยะเผาขนงั้นไม่โดนซะงั้นเนี่ยดูดิแปลกๆอีกแบบไปฟิวชั่นกันเลยอ่ะ ยิงยังไม่โดน เขาใกล้อีกนิด เขาใกล้อีกนิด จุด ปง โดนไหม ไม่โดนครับ เฮ้ยลำนี้ ท่าทางรอเล่รอเล่ <laughs> จะจมแล้วใช่ไหม รีบยิงเกินไป ขอโทษที ฉันผิดเอง ดัน เลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาน่าจะซ้ายแหละ ยิงอันนี้ไปก่อน ปง ยิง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 ถล่มไปปง ไม่โดน ปง โดนตัวกัปตันนี่โดนยากนะเนี่ย
ใหญ่ครับใหญ่
ปง ยิงยิงยิง
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ปง
ใหญ่นะครับ
ลำใหญ่ช่วยลำใหญ่
เดี๋ยว ลำนี้ขอก่อนเถอะ ขอก่อนเถอะเอาเดี๋ยว ขอลำนี้นะ ฉันขอลำนี้กินมาเนิ่นนาน โอ้โหเหมือนจะบี้ตูดกันแหละ โอ้ยกัปตัน อนาถ ตรง ไม่โดนกันเลยครับ ตายตาย ตาย ตาย ฟันดาบแล้วตายนี่แหละชอบ แป๊บหนึ่งแม่งทีมเราตายหมดแล้วกูขอขึ้นก่อน reload ก่อน ขึ้นมา reload ก่อนครับยิงไป3 นัดแล้ว reload ก่อน แป๊บนะเดี๋ยวไปบวกใหม่ ยัดยัด ยัดเฮ้ยมันบุกเรือเรา ปงตาย เดี๋ยวบวกเดียวกัน เรือมันจะจมแล้ว ซ้ำเลยไหมเอ้ยผิด
เอาเรือมันจมแล้วเรือมันจมแล้ว
เรือมันจมแล้วเรือมันจมแล้ว จมกะจะซ้ำสักหน่อยเนี่ย
แพ้หนึ่ง
ยัดยัด อี ไหนมีผุดมาไหมเป็นดอกขี้ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ไม่เคยอย่าเพิ่งไป ต้องฆ่าเขาให้ได้
เดี๋ยวเล็กช่วยหน่อย
<laughs> กะจะฆ่าเขาสักหน่อย เอาละอีกลำหนึ่ง หนกเดียบหนกหนก part นี้หนก
มีหลังตามมา
จะบวกกันอีกแล้วเหรอเหี่ยวซ้ายเหี่ยวซ้าย กัปตัน เดี๋ยว มันเอียงขวา มันเอียงขวา โอ้ยกูโดนคนเดียวอีกแล้ว อันนี้คือข้อเสียของการเฝ้านะครับเป็นไงครับ เละเลย เฮ้ยจริง ปังตายหนึ่ง ยัดลูกก่อนยัดลูกยัดลูกเร็ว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  เร็วเร็วไป ไป ไปตายวะไปตายวะเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวโอ้โหเปลี่ยนดาบไม่ทันครับ นู่นชักกระตุกเลย เดี๋ยวมีคนว่ายตามมา
ไปซ่อมหน่อยเพื่อนซ่อมหน่อยวินน้ำอยู่
หวัดดีพี่มาทำไม ซ่อมซ่อมซ่อม ซ่อมเสร็จแล้วใช่ไหม reload ลูกปืนเลย
ท้าย
กัปตันโอ้ยกัปตันอีกนิดได้ไหม เบี่ยงอีกนิด แล้วเราจะเจอกัน อย่างนี้ reload reload ยัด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  ดัน เก็บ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 สิครับเก็บ กว่าจะเก็บได้ reload ปืนพร้อมหมดแล้ว ข้างในยังไม่ reload แป๊บหนึ่งใส่แก๊ปบ้างใส่แก๊ปใส่แก๊ป
น้ำหน่อยน้ำหน่อย
ดัน โอเค เฮ้ยมันจะยิงด้านหน้าได้เปล่าวะ เสียวๆนะเนี่ย โอ้ย มาซ้ายมาซ้าย โอ้ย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 ดื่มก่อนดื่ม ดื่ม มาขวาแล้ว แก๊ปแม่งเลย ชับพงตายสอง ไอตัวที่ยืนอยู่หัวเรือ <laughs> ตาย ยืนเป็นไททานิกอยู่ได้ เฮ้ยยัด ดัน อี ไหน อยู่นู่น เฮ้ยเฮ้ยแก๊ปยานะ แป๊บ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 ขอก่อนมันบังอาจเฮ้ยเดี๋ยวนั่นเพื่อนเรา แล้วมันยิงเราทำไมวะเนี่ย ดัน อึส อึส เหี่ยวหัวกลับแล้ว โอ้ยได้เท่าไหร่วะเนี่ย ได้7ตาย2เยอะจุงเบย เยอะจุงครับเยอะ ได้เยอะเนี่ย ปืนระเบิด <laughs> ต้องแบบบุกฐานมันก่อนนะต้องบุกเรือมันแล้วถึงจะได้ใช้ครับปืนระเบิดเนี่ย ตอนนี้ใช้งานได้อย่างไม่มีประสิทธิภาพสักเท่าไหร่ ต้องเก็บไว้ครับต้องเก็บไว้เรือแม่มาเรือแม่มา เข้ามาใกล้ๆเลยเรือแม่เดี๋ยวไม่เฝ้าดีกว่ากูเสียว อีกนิดอีกนิดอีกนิดเรือแม่เรือแม่อีกนิด เรือแม่ อีกนิดเรือแม่ เรือแม่นั่นแหละ โจไม่โดนเอ้าซะงั้น ผมว่าผมเล็งดีนะเมื่อกี้เนี่ย ของสะพาย เติมพร้อมไหมเนี่ยยังอันนี้ยังไม่เติม เติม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  ดัน กดอี เรือแม่เรือแม่ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกัปตันเอี่ยวเอี่ยวเอี่ยว เฮ้ยมันตามตูดแล้ว
อะไรนะปืนไฟได้ไหม
ตันเอี่ยวให้
ไฟเล็กได้ไหม
ขอ อ่ะเองเอาไปก็ได้ ไม่อยากเฝ้าครับเดี๋ยวตาย เฝ้าปืนนี่ซวยนะ <laughs> บอกเลยถ้าเกิดมันเผลอยิงมา โอกาสตายนี่สูงมาก ข้างหน้าของพวกเรา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อีกนิดอีกนิดนั่นแหละ ชะโพง โดนตายหนึ่ง ยัด
ไฟยิงไว้ปืนไฟ
ยัด เอ้ยจุดจุด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่จุดไม่จุดไม่จุดมันไปแล้ว เติมลูก ทางซ้ายทางซ้าย
ต้องไปเรือคนหนึ่งครับต้องไปเรือหน่อย
โอเคใส่แก๊ปอ้าวโดนตายหนึ่ง ใส่แก๊ปใส่แก๊ปดัน เอ้ยกดอีโอ้โอ้อยู่ไหนอยู่ไหนกันอยู่ข้างหลังหมดเลย พวกนี้มันจะถล่มเรือแม่เรานี่มาจุด ชะโพง
เรือเล็กช่วยแรมหน่อยแล้ว
ไม่โดนใส่แก๊ปใส่แก๊ปดัน ใส่แก๊ปบ้างนะครับเพราะตอนนี้เราสู้กับศัตรูในระยะประชิดกันเลยครับเรือเนี่ย นะครับใส่แก๊ปจะดีที่สุดตอนนี้ ตรงนู้นเนี่ยมันจะบุกเรือแม่เราแล้วนู้นด้วย นั่นแหละเตรียมพร้อมเองเตรียมไว้ดีมาก แต่ตูจะไม่เฝ้า ไม่เฝ้า ไม่เฝ้าโว้ย เฮ้ย เดี๋ยว ชนเลยเหรอ ชนเรือแม่เลยเหรอ ปัง ยิงปืนใหญ่ใส่ไปเลย ปัง โว้จุด โผงโดน แต่ไม่ตายกัน ยัดก่อนยัดก่อน ดัน
ไปช่วยซ่อมสมุดเรือหน่อยเร็ว
จุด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 ยิงจุดยิง ปังโดน ไม่ตาย เดี๋ยวมันมาอีกแล้ว เฮ้ยนั่นมันทีมเราโอเค
ใจเย็นครับ
ดัน
ใจเย็นดิ เดี๋ยวทุกคนแหละ
ลองเลยรับลอง ดื่มก่อนดื่มก่อน
เรือใหญ่มันจะจมแล้วเติมหน่อยเติมหน่อย
โอ้ยโอ้ยมัน ไว้มัน มา ไปขอไว้ แก๊ปเดียว
เรือใหญ่มัน 80% แล้วจะจมแล้วเติมหน่อยเติมหน่อย
แก๊ปต้องเข้าใกล้ๆ เอาเลยแม่งเลยแม่งเลย
แรมแม่งเลยไหม
ที่เหลือก็ยิงไปเรือไประหว่างล้อให้เรือมันออกตัวไม่ได้ กูกำลังจะแลมให้แลม
นี่แหละนี่แหละ
เรือเล็กมันขวางด้วยมันป้องกันไม่ให้เราแลมด้วย
เอาไม่โดน คิดว่าจะโดนแต่ไม่โดน ครับอันไหนที่คิดว่าไม่โดนแล้วแม่งเสือกโดน อย่างที่บอกครับมันไม่มีอะไรแน่นอน โอ้ยไม่ทัน มันขึ้นมาตอนไหนวะ เรือแม่มาบุกเรือเล็กเราแล้วนะเออจะสละชนะ มันก็แน่นอนอยู่แล้วเพราะเรือแม่ของฝ่ายนู้นมันก็จะจมอยู่แล้วนะ รู้สึกว่าค่าได้ก็เยอะอยู่นะผมอ่ะได้สัก8ละมั้ง8ตาย3ครับ ไหนขอดูซิ เหลือเท่าไหร่โอ้ยแมตช์นี้โคตรนานนะครับ มัวแต่ขับเรือเวียนกันอยู่จ้องตาครับจ้องตากันเป็นมัน เฮ้ยได้9ตาย3โอ้ดีดีดี